นูห้ามพลาดเวลามาซัวเถาก็คือเตอจับก๋วยเตี๋ยว เตอจับก๋วยเตี๋ยวคือก๋วยเตี๋ยวที่ใส่หมูและเครื่องในต่างๆ รวมกัน เดี๋ยวมาดูว่าร้านนี้นะ จะเป็นร้านที่คนท้องถิ่นชอบมากินกัน เจ้เลยค่ะ
那好，哎，这里讲哈。
这个从无得呢哈。
哎，这个得汁，
得汁，得汁啊，这个这个，得豆，得肉，
哦，
香子，
得心，
得心，得肝。
哦。
啊。
那个光酱。
得那个。
好来，这么海鲜哎。
哦。
啊，要。
แล้ว这个店几点开啊？几点关？
哦，那24小时哎。
โอ้ 24点钟。
哎，24小时哎。
哦，แล้วเหรอ 这个菜，เรียกไม่
西洋菜。
西洋菜，哦。
这个芳菜。
芳菜。แล้วเหรอ 这个ก๋วยเตี๋ยว
哦。
恁个铺开来几年哈？
我这是11年了。
11年，เปิดมา 11 ปีแล้วนะ เป็นร้านเก่าแก่ที่นี่
ใครที่สนใจอยากจะเรียนภาษาแต้จิ๋วเพื่อสื่อสารในชีวิตประจำวัน สามารถกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ